โอ้โห เกาะสายไฟฟ้าซะด้วย ดู ไฟจะดูดไหมนั่นน่ะ หาที่อยู่ได้ดีจริงๆเลย ดูนะคะ เขาเป็นนกที่รู้เยอะนะ รู้มากด้วยอ่ะ นี่นะคะ โอ้ย บินมาดีไม่เกาะหัวอีกแล้ว เขาชอบเกาะหัวนะคะ เอ้ย บินมาใกล้เกิน บินกันสนุกเลย ไอ้ยะ เอ้ย ไอ้ บินมาเฉียวใกล้หน้าเลย เชื่องมากเลยนะคะ ไอ้ยะ โอ๊ย เดี๋ยวนี้ เกาะตรงนี้แล้ว เกาะเสื้อด้วย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อย่าจิกนะ อย่าจิกนะ อย่าจิกนะตัวเอง ทำไมไม่ไปอยู่กับเพื่อนๆนู่นน่ะ นี่ยืนเก่งเลยนะเนี่ย เขายังอยู่นะเนี่ย จ๊ะเอ๋ เฮ้ย จักรจีอ่ะ นี่ แคะแกะอะไรไปเรื่อยเลยอ่ะ ซนมากเลยนะเนี่ย อุ้ย โยนอะไรมาเนี่ย กี่ตัวคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดตัว อยู่ครบเนาะ เพราะเคยนับอยู่ว่ามีสิบเอ็ด เขาจะปล่อยทุกเช้านะคะ <laughs> ไปดีกว่าลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวมาเกาะหัวอีก ดูนะคะ กำลังเดินเข้าบ้านน่ะ เขาเกาะเสื้อไม่ยอมปล่อยเลย โอ้ย นกอะไรอะตลกอะ ดู นี่กำลังเดินอยู่นะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เชื่องมากเลย สวัสดีครับ พูดได้ไหมครับ เนี่ยเขาฟังเราพูดนะ พูดได้ไหมครับ ทำไมไม่ไปอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยฮะ จิกอะไร จิกอะไร นั่น จิกก้อนหินเล่น โอ้ยเพื่อนเพื่อนเขาก็บินอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูเพื่อนๆเขาอยู่รอบๆนี่แหละ นี่ ว้ายไอ้ยา โอ้ย จิกโทรศัพท์อีก จักรจีอ่ะ ดู เขาชอบจิกเนาะ จิกนู่นจิกนี่จิกไปหมดอ่ะ อ่ะ เห็นไหม